ต่อไปนี้ก็จะมาพูดถึงโอวาท ของพระพุทธเจ้า3ประการ ข้อที่1พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปความชั่วทุกอย่าง ข้อที่2กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อม ข้อที่3สกิตตปริโยทปนัง การชำระ จิตใจของตนให้ ผ่องใส คำว่าโอวาท ของพระพุทธเจ้านี้มาจากคำบาลีว่า พุทโธวาทหมายถึง คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้หมายถึงพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้พระองค์เดียว แต่หมายเอา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และถือเป็นคำสอนที่ประมวล คำสอนทั้งหมดมารวมกันไว้ เรียกได้ว่าเป็นคำสอน ที่เป็นหัวใจหลัก ของพระพุทธศาสนามี3ประการ มาอธิบาย คำว่าโอวาท3ประการ ข้อที่1นั้น สัพพปาปัสสะปะ อกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง หมายถึงการไม่ทำชั่วทุกอย่างทางกาย ทางวาจาและทางใจ หรือทางความคิด ทางกาย คือไม่ทำสิ่งที่ จะส่งผลให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเช่นไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ไม่เสพของมึนเมาและยาเสพติด ให้โทษไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดต่อลูก สามีภรรยาของผู้อื่น ไม่ค้าขายของผิดกฎหมาย ไม่เกียจค้านดังนี้เป็นต้น ทางวาจาก็คือ ไม่พูดในสิ่งที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเช่น ไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดยุยงให้เขาทะเลาะวิวาทกัน สร้างความแตกแยกไม่พูดลบหลู่ ไม่พูดดูถูกคนอื่น ไม่พูดคำที่ไม่เป็นประโยชน์ ดังนี้เป็นต้น ทางใจ คือ ไม่คิด ในทางที่จะทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนเช่นไม่คิด ริษยาผู้อื่นเมื่อเห็นเขาได้ดี ไม่คิดซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นทำผิดพลาด ไม่คิดดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น ไม่คิดในทางที่ผิดทำนองคองธรรมเช่นคิดว่าบาปบุญ ไม่มี การศึกษาธรรมะเป็นเรื่องล้าสมัย หรือไม่คิดหลงไหลในวัตถุนิยม จนไม่เห็นความสำคัญของความดี ความชั่ว ทั้งสามทางนี้พระพุทธองค์ ทรงห้ามไม่ให้ทำโดยเด็ดขาดแม้จะเป็นความชั่วเล็กๆน้อยๆก็ตาม อุจจาระแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีกลิ่นเหม็นฉันใดความชั่วแม้เล็กน้อย ย่อมมีโทษทำให้ เดือดร้อนฉันนั้นเหมือนกันผู้ที่ละบาปทั้งปวงย่อมได้รับอานิสงส์คือไม่เดือดร้อนในโลกนี้ และไม่เกิดในอบายภูมิในโลกหน้า เช่นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นต้น ข้อที่สองกุศล สูปสัมปทา ก็คือการทำความดีให้ถึงพร้อม ก็หมายถึง ให้พยายามทำแต่ความดีทางกายทางวาจาและทางใจให้มากที่สุด ทำความดีทางกาย คือทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกทำนองคองธรรม ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเป็นสุขเช่น ช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บปฏิบัติผู้มีพระคุณ ปฏิบัติอยู่ในระเบียบ กฎหมายบ้านเมืองเงื่อนไขและกติกาของสังคม มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งของที่ควรให้แก่ คนอื่นที่เดือดร้อนมีวินัยตรงต่อเวลา ดังนี้เป็นต้น การทำความดีทางวาจา คือพูด แต่คำที่เป็นจริงมีประโยชน์และถูกกาลเทศะพูดคำที่สร้างสรรค์พูดคำไพเราะ คำอ่อนหวานคำให้ พูดให้กำลังใจสานความสามัคคีเสริมความปองดองของหมู่คณะ การทำความดีทางใจคือคิดในทางสร้างสรรค์คิดในทางที่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมคิดในทางที่เมตตากรุณาเช่นคิดยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี คิดช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์เป็นต้นความดีนี้ พระองค์ไม่ได้ทรงบังคับให้ทำครบ ถ้วนทุกอย่าง แต่ทรงสั่งสอนให้พยายามทำให้มากที่สุด เท่าที่กำลัง จะทำสามารถ จะทำได้ และสามารถจะอำนวย ผู้ที่ทำความดีให้ถึงพร้อมย่อมได้อานิสงส์คือผลพลอยได้เช่นมีสุขในโลกนี้ และเมื่อตายไปแล้วก็เกิดในสุคติเทวโลกและมนุษยโลกดังนี้เป็นต้น ข้อที่3 สกิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใสโอวาทข้อนี้แสดงถึงเป้าหมายอันสูงสุดของพุทธศาสนา โอวาทสองข้อ เบื้องต้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ก็เพื่อเป็นฐานไปสู่การชำระจิตให้ผ่องใสนั่นเอง การชำระจิตก็คือการทำจิตใจของตนให้หมดจดปราศจากกิเลสและเครื่องเศร้าหมองต่างๆ คือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองได้แก่โลภะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นต้นตอ ของทุกข์ทั้งมวล และ ผู้ที่จะชำระจิตให้หมดจด ได้ต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง และสิ่งต่างๆจนบรรลุ ถึงพระอรหัตผล ซึ่งเป็นจุดจบแห่งทุกข์ทั้งปวง หลักปฏิบัติ ในข้อ 1 และข้อ 2 นั้นมี เหมือนกันในทุกศาสนาแต่การชำระจิตของตนให้หมดจดนี้ ไม่เฉพาะแต่ใน ศาสนาพุทธ เท่านั้น ขอท่านทั้งหลายจงเจริญในธรรม